สวัสดีครับก็อยู่กับลุงโชนะครับผมก็ในวันสบายๆแบบนี้นะครับเราจะพาไปกินอะไรที่เด็ดๆที่แบบว่าเป็นร้านอาหารของ พ่อครัวอินดี้เชฟอินดี้มีสไตล์อย่างสไตล์เชฟอินดี้ว่าเขาทำอาหารเนี่ยสไตล์ไหนแนวไหนซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เขามีดีที่หมูกรอบนะ หมูกรอบเขาดีมากๆแล้วเดี๋ยวเราไป ดูว่าเมนูของร้านเขามีอะไรบ้างแล้วก็เขาจะทำอะไรให้เรากินหรือสไตล์ของเขาจะกวนเราขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านของเชฟอินดี้คนนี้กันครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าอยู่แค่ขวามือผมนี่เองนะฮะตรงนี้เลยตลาดบ้านดงไร่นะครับผมตำบลนาข่านะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบอกเลยว่าที่นี่ มีร้านลับร้านอาหารตามสั่งที่แบบโอ้แม่เจ้าวัตถุดิบมันใช่มากมันยอดมากจะยอดขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงร้านแล้วนะครับของเขาเรียกว่าเอ้กะเพราอินดี้นะครับ นี่เลย ต้องบอกว่าอุ้ยร้อนต้องบอกว่าอุ้ยร้อนร้อน ร้อนต้องบอกว่า จะอินดี้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะสั่งเมนูเด็ดๆของร้านนี้หน่อยครับมีอะไรบ้าง
ค่ะ เด็ดที่สุดเลยนะคะ signature ของร้านก็คือมีหมูกรอบค่ะหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี้อร่อยมากเลยนะคะถ้าใครชิมแล้วติดใจทุกคนเลยค่ะ
งั้นก็เอาเป็นเมนูนี้ด้วยครับหนึ่งเมนู
ค่ะ
อยากได้อีกสักสองเมนูครับ
ค่ะแล้วก็กะเพราหมูกรอบนะคะแล้วก็พริกแกงหมูกรอบค่ะ
ครับ
ค่ะ
สรุปสามอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
จัดมาเลยฮะ
ค่ะ
โอเคครับ มาแล้วครับเพื่อนๆครับบอกเลยครับว่าเมื่อกี้ที่เราสั่งเมนูของเชฟเอไปนะครับ สั่งไป3อย่างนะดูนางจัดมาให้ นี่เลย1กระเพราหมูกรอบ2หมูกรอบแบบเพียวๆดูซิว่าเป็นยังไงแล้วก็ราดซอสดำหน่อย3ตัวนี้คะน้าหมูกรอบฮะบอกเลยว่าโหดูดีมากๆและนี่เลยครับ signature ของร้านนี้ต้องสั่งครับเขาเรียกว่า หมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับตัวนี้ซึ่งแบบว่าโอ้โหนะ สำหรับคนที่ชอบหมูกรอบนี้ผมบอกเลยว่า ละลายแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ช้าทำไมครับกินสิครับลองเลยดีกว่ามา จัดไปเลยครับ รออะไรนะครับ อือหือ อือหือ ฟังเสียง อือหือ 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 ดี บอกเลย เป็นไงครับ ตากล้องสนใจจะลองไหมฮะ
ต้องโดนแล้วครับต้องโดนแล้ว
ถ้าจะโดนรออะไรนะครับลองชิมครับลองชิมมา
ไม่
ตัวไหน
นี่ก่อนเลย
ตัวนี้เหรอโอ้โหกินสุภาพอ่ะ
อืม
อย่าแอคเยอะอย่าแอคเยอะ
<laughs>
คำหนึ่ง
ได้ยินเสียงไหมครับ
โอ้คะน้าหมูกรอบ อือหือ คะน้าก็ดี หมูกรอบก็ดี รสชาติมีความนัวมาก โอ้โหมีรสดิฟแถวนี้ด้วยโอ้โห บอกเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เมื่อกี้ได้ชิมไปแล้ว แล้วก็โอ้โหรสชาติเด็ดดวงมาก แล้วก็หมูกรอบทำไมกรอบกรอบ รู้ไหมฮะว่ารายการของเราเนี่ยเป็นช่วงที่มีแบบว่าล้วงลับสูตรอาหาร
ค่ะ
บอกได้ไหมฮะว่าทำไมเคล็ดลับของหมูกรอบของคุณเอเนี่ย ถึงได้แบบกรอบขนาดนี้
โอ้ยง่ายนิดเดียวค่ะ
ทำไมฮะ
ใช้ใจแค่นั้นเองค่ะ <chuckles>
ไอ้ยาเอาสาระนิดนึงขอนิดนึงนิดนึงแบบว่าทำไงเราเพราะปกติผมเคยเห็นแบบหมูกรอบเขาต้องมีการแทงแทงแทงให้เป็นรูก่อนเป็นหรือว่าต้องใช้ไฟแรงหรือไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ มันอยู่ที่การเลือกหมูอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ เลือกหมูมันจะเป็นแผ่นใช่ไหมคะ เราจะเลือกส่วนที่มันน้อยที่สุด
ครับ อืม
เสร็จแล้วขั้นตอนการต้มอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ เราต้องต้มให้มันสุกอะค่ะ บางร้านอาจจะต้มไม่สุกเงี้ย แล้วพอนำไปทอดเกิดการเหนียวอะค่ะใช่ถ้าเราต้มสุกเงี้ย
อ๋อ ครับ
ใช่ เราก็สามารถทอดด้วยอุณหภูมิที่เรากำหนดได้อะค่ะ
นี่คือเห็นว่ามีวลีเด็ดของที่นี่ด้วย
ค่ะ
หมูกรอบที่นี่ยังไงฮะ กรอบ
เอกะเพราอินดี้หมูกรอบเด็ดมากค่ะกรอบถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วตีหนึ่งล่ะเหนียวแล้ว
ได้ ค่ะ
แล้วตีหนึ่งนี่คือไม่กรอบแล้ว
<chuckles> ได้เว็บ <laughs> กรอบค่ะ
อ๋อเว็บยังกรอบอยู่นะครับ ครับผมยังไงก็ฝากร้านของคุณเอด้วยนะครับผม กะเพราอินดี้ครับ คนนี้ต้องมาลองจริง ๆ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ที่มาเที่ยวของร้านเชฟเอกะเพราอินดี้ครับ ผมว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนนะครับ คนที่ชอบหมูกรอบเนี่ยมีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยต้องมาลองกันนะครับ ถ้า ยังไงแล้วเนี่ย ลุงโชก็จะทำคลิปแบบนี้คลิปดีๆ แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพจ ลุงโชด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรดีๆ มาให้คุณเพื่อนๆ และคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกแน่นอนครับ สวัสดีครับ